ชาดกชาติที่167ติตติรชาดก นกกระทากับพระฤาษีหนูจันทร์ไชยทองเป็นผู้ลำผู้ล่อ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาเมื่อไม่เจตนาก็ไม่ผิด พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรากล่าวเจตนาว่าเป็นธรรม ลำดับต่อจากนี้ไปเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย ละโน แล้วเพิ่นว่ากรรมเอ้ยกรรม ไผผู้ทำกรรมไว้เจริญภาวนาไปกรรมสิได้นั้นหลุดล้น เรื่องชีวิตของคน กับสันสาในป่าไม้ กับสัตว์สา ในป่าไม้ ได้มาใส่ แม่ลาซอยกันอ้อยกำนัน จังสิหายหญิงชายเอ้ยโอ้ย โอ้ยหนอโอ้ย ละนา แล้ววันนี้ฟ้าฟังเรื่องข้างก่อนเมืองใหญ่พระราณสี ยังมีชายคนดีชาติตระกูลพามเสื่อม พ่อจบศึกษาได้ทำศึกขาปาติโมกได้มาโอผู้สอนนอนรวมอยู่บ่อนาน ก็เลยออกจากบ้านไปบวชอยู่เป็นฤาษี บำเพ็ญเพียรมาดีๆอยู่ป่ามินมาพันดาว ยังอะไรน้ำเปรี้ยวข้าวหวานรสชาติยังตัดขาดบ่ได้ก็เลยเข้าว่าสู่คน ชาวบ้านแตก จนมาซอยอุปถัมภ์ อาสมเจริญธรรมเรียกว่าศาลาน้อยต่อมาในพันเท้าหากินในป่านกกระทาต่อตุ่มหาใดกะจังขาย นกกระทากะเครียดหายใจหำคะนิ่งคิด ตอนนี้เฮาทำผิดดอกแน่นอนก็คือห้อง ทำให้อาวอาน้องมาตายย้อนถึกตองบาปละนอบาปใหญ่แท้ตัวเองขาหมูเจ้าของ นายพันเข้าสู่ห้องอาสมทานพ่อฤาษี พ่อกับ ลงดีๆกะจังนอนเย็นจอยนายพันหลับลงมอยปะลือสีเล่ากะยาง มาทางตุ่มนกน้อยกะท้าหอยว่าอยู่เจ ผมสิเป็นบาปแท้บ่นอทานพระฤาษี ผมผู้วอนวันขันเรียกผู้มากะท้าห้องเอาหมูสายพันของของโตมาไตถิ่มผมเสียบาปอยู่บ่กำสิต้องอยู่บ่นอ พระฤาษีกะไรพ่อเลยบอกว่าขันจ้าขัน เจตนาบ่มีเลยสิบ่มีกำตอง ตาได้พานได้มาห้องเสียงห้องห้องห้องหาหมูเจตนานั้นบ่ฮูบ่มีบาปได้ส่วนกรรม ทำในท่านไฟกรรมเพิ่นขอบอกขอสอน กรรมที่มีติดตัวเจตนามีไว้ สุภาษิตเขียนให้ในคาถาเว้าไว้ว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวิทามิว่าไว้ควรหูให้ท่องจำ เฮ็ดอีหยังสู่กรรมคือการเจตนามีกรรมอีหลีจริงๆสิ่งกระทำโดยหู นกกระทาเขาตู้เขาทองทันห้องต่อ นกบ่บาปดอกพอแต่ได้พันทอนั้นกำสิต้องดอกไฟเดียว กับทั้งตั้งแต่นั้นเอานกต่อมานอน อยู่ค้อนเงินค้อนคำกะบ่คือค้อนใหม่ พิจารณาเอาไว้ในเด้อสาวพวกนกตอ บาดย้ำตายจังสิพอ บาดย้ำตายจังสิพอ ล้างคนพอ แต่บ่ตายล้างคนพอ แต่บ่ตายศรัทธาเอ้ยโอ้ย โอ้ยนอโอ้ย ละนา
พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรากล่าวเจตนาว่าเป็นธรรม